ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมดูต้นไทรที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย หรือเราจะเรียกกันว่าแม่ไทรครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับ ครับก็ โอ้ มีสิ่งคารวะมากมาย เดี๋ยวเราจะมาดูประวัติของต้นไทรต้นนี้ดูสักนิดหนึ่งครับสำหรับแม่ไทร แม่ไทรสถิตเป็นที่เคารพสักการะของชาวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มาเมื่อครั้งเป็นวิทยาลัยการค้าณถนนราชบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยย้ายมาตั้งณถนนวิภาวดีรังสิต จึงได้นำกิ่งจากไทรเดิมมาปลูกพร้อมทั้งอัญเชิญแก่นไทรมาบูชาเป็นมิ่งขวัญ ณ ศาลแม่ไทรสืบจนทุกวันนี้ครับ ค่อยๆเดินดูรอบๆนี่นี่อ่าระฆังก็มีครับ เดินดูไปรอบๆว่าจะพบอะไรอีกนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เคารพสักการะของนักศึกษาและบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็ป้ายนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบว่าคนเราก็เหมือนกับต้นไทรตอนเล็กๆก็พึ่งผู้อื่นออกมาโตขึ้น ก็เป็นที่พึ่งของผู้อื่น เป็นผู้ให้ผู้อื่นโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งใดๆตอบแทนเลยนะครับครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบคารวะแม่ไทรและก็ขอลาไปตอนนี้ สวัสดีครับ